หิวไม่ได้เลยไง
อ้าว ก็บอกหิวจะกินอะไรอ่ะ
ยังไม่ตื่นเหรอสองคนนั้นอ่ะ
ตื่นแล้วอเล็กซักผ้า
อ๋อ เป็นไงอ้วนเก็บของ
เก็บของแล้วเรียบร้อยก็ไม่เรียบร้อยหรอก ก็ยังเหลือเยอะอยู่ก็เดี๋ยวพวกตัวเองมาเก็บมาดู
จริงเหรอ
หอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็ซื้อหอยแครงมาด้วย วันนี้เราจะ ย่าง ย่างหอยนางรมกันค่ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่ เดี๋ยวตอนเอาใส่เตานะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูสิความตัวอวบๆทั้งนั้นเลย ย่างหอยนางรม เพราะถ้าเป็นก้นลึกขนาดนี้แสดงว่าตัวอวบมากนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมอาหารเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เจี๊ยบทำผัดเห็ดน่ากินมากเนาะ แล้วก็ตามเคยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ดูความมากนะคะ แล้วก็ น้องอยากจะกินอาหารมีซีฟู้ดก็มีอันนี้เป็น ปลาหมึกนะคะเป็นแล้วก็อันนี้เป็นหอยเชลล์ แล้วก็มี octopus ก็มีปลาหมึกยักษ์นะคะบ้านเราแล้วก็เดี๋ยวมีลาบไก่กับผักด้วยนะคะลาบไก่ผักสดแล้วก็มี ส้มตำ ส้มตำปูตามเคยค่ะ แล้ววันนี้ไปได้เงาะที่ตลาดมาด้วยนะคะมีเงาะด้วยโห เดี๋ยวจะมาลองกินว่าอร่อยไหม แล้วก็ ไก่แต่ก็แบ่งมาแค่นี้ก่อนนะคะ ลาบไก่เผ็ดๆค่ะ หอยแครงร้อนๆค่ะอะไรนะ
ยืนบังแดดถ่ายรูปยังไง
บังแดดแหละ <laughs> หอยแครงหรือหอยอะไรอ่ะเขาเรียกถ้าแบบ นะคะ lobster ส้มตำ วันนี้มาหลายๆอย่างเลยค่ะกินทุกอย่าง เสียงทีวีก็มาค่ะ <laughs> อวบมากวันนี้ ดูไซส์สิ ถ้าฝาเปิดนะคะเพิ่งจะเอาออกนะ นี่แสดงว่ายังไม่สุกดีค่ะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดขอบอกว่าอร่อยสะใจค่ะอวบอันขนาดนี้ นะคะ คนสวนก็เป็นใจเป็นใจมาทำสวนตอนที่เราจะอัดคลิปกินข้าวพอดีเลยนะคะก็แบบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยังไงมากินข้าวกันดีกว่าทำมา ทั้งวันแล้วทั้งวันหรือทั้งเช้าทั้งวัน เฮ้ยไม่เอาตะเกียบมาให้พี่มั่งเหรอ
ทำไมเรา
มือใครยาวสาวได้อะไรสาวเอาเหรอ อืม อืม Thank you วันนี้นะคะ กินข้าวกันอยู่สามคนค่ะ เด็กๆอยู่ในห้องไม่มีใครออกมากินข้าว แต่ว่า อีกสองคนเป็นใบ้ค่ะ
เขาบูลลี่เราอ่ะ
อุ้ยเพื่อนๆ หอยออคโตพุสแบบกรอบมากอ่ะ พี่จะไปเข้าข้างให้มันไม่ได้มั้ง นะคะ กรอบมาก ที่พี่จะเดินมาไม่ใช่อะไร พี่จะเดินมาเอา อือหือ
อืม
หอย หอยเชลล์ตัวใหญ่มาก น้ำจิ้มโอเคไหม อืม น้ำจิ้มฟินมาก
อร่อย
ไม่ต้องเป็นใบ้ก็ได้นะ คุยได้ ทำไมเราไม่ตักใส่ถ้วยอันนี้ มานี่ตักให้ น้องๆกลัวกล้องค่ะ เงียบเลยค่ะ เออ ตัวเองเดี๋ยวกินเสร็จเขามี มีคำถามให้ตัวเองด้วย เขาไม่ถามจีนะ
ทำอะไร
ถามคนที่เป็นเพื่อน แต่ว่าเดี๋ยวจะถามเพราะว่าเขาอัดคลิปบอกทุกคนไว้ว่าจะอัดคลิปเพื่อนแต่ละคนที่ตอบคำถาม แล้วมารวมกัน เพราะจะหา เพราะจะหาให้แบบว่าทุกคนมารวมกันครั้งเดียวมันไม่ได้ไง มันแบบยากมากที่เพื่อนๆจะมารวมกันนะ หอยนี่มันไม่ใช่หอยแครงใช่ไหม มันหอยคราง หอย หอยอะไร something อ่ะ
อืม
<laughs> เออ
ไม่เอาค่ะ
เขาลวกสุกอีกแล้ว
มันติดเลท
อืม ต้องซดน้ำด้วยนะ
เห็นไหม ถูกไหม
เดี๋ยว ออยสเตอร์จะสุกแล้ว หืม หอยแครงอร่อย
อ่าไปเดี๋ยวแกะให้ อ๋อยังไม่ร้อน
เจี๊ยบเพิ่งไปเอา หอยนางรมหอมมากเลย หอยนางรมย่างหอมมาก ไปได้ไหมเนี่ย ไหนเลื่อนขวดให้พี่หน่อย มันไปใกล้ไม่ได้เลย เนี่ย เพื่อนๆดูหอยนางรมยักษ์ นี่ย่างนะคะ แบบว่าหอมได้กลิ่นไหมคะเพื่อนๆ หอมหอม เนี่ย เหลือสองตัวที่ยังไม่ได้ย่างนะคะ เหลือไว้พี่ไบรอันสองตัวพอ <laughs> เมีย เมียใจร้าย ร้อน
อืม
ร้อนน่ะ แกะหอยค่ะ
แกะให้หนูด้วยนะคะ
ได้ได้ แต่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ให้พี่ชิมก่อน เขามีแต่แกะให้แขกก่อนนะคะไม่ค่ะขอพี่ชิมก่อนเปิดแล้ว
ยัง
ได้ไหม ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยของระแหงแล้วกัน อือหือ ควันไหมคะเพื่อนๆถ้างั้นสงสัยเจ๊ยบต้องชิมให้ดูด้วยไหม เนาะคนคนก็นั่งรอไปก่อนแล้วกัน อือหือเยิ้มๆข้างได้ยินเสียงซีดด้วยค่ะ นะคะ
แขกรอไปน้ำลายไหล เพราะเขาจะถ่ายคลิปค่ะ
ได้ยินเสียงคนหลังกล้องไหมคะ อือหือ อืม
มีน้ำแตกด้วย
อือหือ confirm หอยย่างอร่อยมาก
ตัวเองถ่ายเขาทำไม
แขกรับเชิญเลยฮะ เหลือไว้ให้ไบอันสามตัวอยู่ แต่ยังไม่ได้ย่างนะรอย่างให้สดๆ
หนูรอดูพี่กินหัวกุ้งหัว lobster อยู่
เดี๋ยวก่อนเนี่ย รู้สึกมันเยอะจนกินไม่ถูก
เฮ้ยมันมันมันสุกแล้วเหรอ
มันสุกแล้ว
พุงกระเพื่อมอยู่
นี
อ๋อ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 
่ เขาไปเปิดปิดเปิดผิดทาง
อ่าฮะ
ชอบพูดผิดอยู่เรื่อยเลย
อย่างเงี้ยแหละค่ะ
มาอยู่เมืองนอกแค่ยี่สิบกว่าปีพูดก็ผิด
นั่นแหละค่ะพี่
อุ๊ยครึ่งครึ่งชีวิตฉันเลยนะคะ <laughs> เพราะมาตอนยี่สิบ
เกือบทั้งชีวิตละ
เกือบทั้งชีวิต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันร้อนไม่ใช่อะไร มือสั่นอ่ะมันร้อน โอ้โหตัวนี้ก็อวบมากเลยนะคะอวบมากข้างข้างล่างเนี่ย
เข้าใจ
กะว่าจะขอเขากินอีกสักหนึ่งตัวเกรงใจแขกให้แขกกิน
มีการขอชิมด้วยนะ
เกือบไม่รอดแล้ว
พี่จิ๊บใส่น้ำจิ้มเหรอ
เกือบละเข้าปากพี่หมดเลยเนี่ยให้พี่แกะ เออวันนี้มันเป็นไรฮะ
คุณเจี๊ยบคะ ถ่ายวิดีโอไม่กี่คลิปทำไมคุณเจี๊ยบดูหน้าใสขึ้นคะ
มีออร่าเจี๊ยบกินเยอะค่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะคุณเจี๊ยบอ้วนขึ้น
ทำไมร้ายอ่ะ
พอเลยไม่ต้องกินละ
เขาเปิดเขาเปิดตอนเนี้ยเราเขาเรียกอะไรอ่ะ
อุ๊ยร้อน
มันจะนิดเดียว
นี่ตรงนี้ เดี๋ยวดูดิวันนี้มีไข่ไหม เฮ้ยวันนี้ไม่มีไข่อ่ะ
โอ้ย
มีหน้าล่ะ
ตัวผู้
อืมมีหน้าล่ะกลิ่นมันแปลกๆวันนี้ อือหือคนเป่าก็ซีดซีดซีดเลยค่ะ
ทำไมเราไม่ถ่าย lobster ส่งให้
นี่นะคะเนื้อเป็นก้อนเลยค่ะ
เอาแค่พี่เลย
นู่นไงคนนู้น มีอีก อ่ะแบ่งกันกินนะคะ อย่าแย่งกัน อุ้ยตายแล้ว ขอชิมก่อนเลย ต้องราดค่ะ
เขารู้ว่ากินคนเดียวหมด
อืม เนื้อเหนียวไป ต้มนาน ทำไมหมูนี้เป็นอะไรกะอะไรก็ไม่ถูก
ดูอาจจะเป็นเพราะต้มแล้วทิ้งไว้ในหม้อ
อืม ใช่ ปิด ปิดแล้วเจี๊ยบลืมเอาลง
อือหือ
ก็ปิดฝาวางไว้นะ แต่อร่อยนะ
อืม
อืม
น้ำจิ้มดีอ่ะ
อือหือ
มาอีกแล้วน้ำจิ้มดี
น้ำจิ้มดี อืม แต่เนื้อใช้ได้นะตัวเอง
อือหือ
แข็งไปนิดจริงๆ เป็นไรหมูนี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เรื่องเลย อ๋อ นี่เลยค่ะ
พัฒนา
ตัวเองจะลองกันไหมอ่ะ
ไม่
<laughs> พูดเล่น เดี๋ยวมีอีกหัว
แต่น้ำจิ้ม
นี่กินแค่นี้เขาก็อิ่มแล้วนะเนี่ย
น้ำจิ้มคราวที่แล้วเผ็ดกว่า
อะไรจริงเหรอ
อือฮึจริงคราวที่แล้วกินน้ำจิ้มแล้วน้ำตาไหล
จิ๊บ แบ่งกันกิน
ไม่
ไม่แต่มือไม่ค่อยได้ไปเลยนะเนี่ย มันหดอยู่เนี่ยไม่ใช่น้ำมันหยด
แบ่งกันกิน แบ่งกันกินอย่างนี้นะ
ไม่แต่มือไม่ยื่นนะ พอแบ่งแบ่งกันกินไม่ใช่
แบ่งกันกิน
น้ำมันหยดเนี่ย
แต่หัวทิ่มตัว
อ่ะ โอเค ไม่กินใช่ไหมพี่จัดการนะ อือหือ
เราเป็นคนกิน lobster ไม่เป็นกินแค่หางพอ
ฉลาดไงล่ะ คนไม่ฉลาดเนี่ยทางนี้ ไม่รู้สิชอบกินหัวอะ กินกี่คลิปกี่คลิปก็กินหัว ฟินมากเดี๋ยวพี่แกะหอยให้ ราดไก่อ่ะก็แดงเลยนะ
พริกไม่เผ็ดมั้ง
มือเนี่ยมันเป็นล็อกกล้ามเนื้อ เป็นสาเกหวานค่ะ อร่อย กินกับของคาว
อืม
กินกับของคาวนี่คืออะไร
วันนี้ขวดเล็กๆไม่ต้องใหญ่มาก
โชว์ขวดดิคะ นุ่น มือพี่เปื้อน เขาจะโชว์ขวดอ่ะ นี่เป็นขวดไวน์นิโกลี่สาเกนะคะ เป็นของน่าจะเป็นเจแปนนะคะ
ไซส์เล็กสุด
ไซส์เล็กสุดอันนี้นะคะมีแค่เนี้ยเจี๊ยบจะหาหาเล็กหาใหญ่กว่านี้มันไม่มีไง
ของบ้านเจี๊ยบอีก
ก็เลยต้องเอาอันนี้มาเพื่อนๆ โอเค วันนี้เราก็สนุกสนานเฮฮานะคะ น้องๆมาจากลาสเวกัสนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคือมาทำอะไร มารับหลานค่ะ <laughs> หลานจะไปแล้ว เพิ่งไปรับลงเครื่องมาเมื่อเช้านี้นะคะ น้องสาว เนี่ยถ้าเปิดได้ปุ๊บมันก็จะออกมาอย่างนี้เลยง่ายมาก วันนี้ซีฟู้ดค่ะ บ้านจะชอบกินซีฟู้ดกันทั้งบ้านนะคะเป็นหอยอ่ะ
พอแล้ว
ตัวเองอ่ะ ไม่เอาเหรอ
อือฮึ
ตอนนี้หายใจไม่ออก
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ยังไม่เห็นกินอะไรกันเลยหายใจไม่ออกแล้ว
ตัว lobster จุกคอมากเลย
เดี๋ยวอีกตัว
ได้หกตัวเลยใช่ไหม
ตัวเองตัวนี้เล็กๆเอง
ไม่เอาเขาอิ่มแล้ว thank you ตัวเอง
อะไรอ่ะ กินน้อยมากเลย
นี่เขากินเหล้ากับส้มตำไปแล้ว
ส้มตำอ่ะ
มีกินอยู่คนเดียวส้มตำ
อย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่ากินอย่างนี้เขาเรียกว่าดม ดมก็อิ่มแล้วใช่ไหมที่รัก Soon as possible you're gonna be past her.
กินต่อกันเลยเพื่อนๆเดี๋ยว จะต้องขอปิดคลิปแล้วนะคะ แล้วก็เพราะเดี๋ยวจะต้องพาน้อง เค ซี ไปโรงเรียนนะคะ ต้องรีบกิน
It look like you wonder she talk to by herself.
โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วยังไงนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วอย่าลืม subscribe นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ